สวัสดีครับ นี่คือ insight News ตอกหน้าพวกสรน แรงเมปทิตาซัดพวกสรนหลังถูกถามแยกทางหนุ่มกรรชัยหรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวและผู้จัดละครคนดังเมปทิตาหรือเมเฟื่องอารมณ์ภรรยาคนสวยของหนุ่มกรรชัยรวมไปถึงการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของลูกสาวน้องมายู ซึ่งใครที่ได้ติดตามจะเห็นว่าด้านเมและหนุ่มกรรชัยมักจะไม่ได้มีภาพคู่ร่วมเฟรมกันสักเท่าไหร่ ทำเอาชาวเน็ตหลายคนสงสัยและได้เข้าไปถามเธอในใต้ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวว่าน้องมายูไม่เคยเห็นรูปไปเที่ยวกับคุณพ่อกรรชัยเลยค่ะหรือว่าพ่อกับแม่แยกทางกันแล้วหรอคะ ล่าสุดแม่เมย์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่น้องมายูในทริปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมฟาดกับแคปชั่นตอกหน้าคอมเมนต์เอาไว้ว่าครอบครัวเราต้องแยกเที่ยวแยกทำงานเรายังเป็น family ที่รักกันเหมือนเดิมนะคะมายูรับรู้ในการทำงานของพ่อที่หนักในทุกๆวันใครจะชอบสรนก็ชัดเจนนะคะงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิ เลิศแม่คนทำงานรายการสดควรแยกแยะไม่ต้องเสร่อไปถามว่าพ่อไม่ไปด้วยเที่ยวให้สนุกค่ะพี่หนุ่มทำงานทุกวันดูทุกวันพวกสรนไม่รู้หรองงใจขีดเส้นใต้เน้นๆตรงบรรทัดสุดท้ายเลยค่ะแม่ ชัดเจนชอบมากแม่จัดไปชัดเจนสมกับเป็นภรรยาคุณหนุ่มกรรชัยดีใจที่แม่เมย์ออกมาพูดแบบนี้จังค่ะรักทั้งครอบครัวชัดเจนจบนะคะเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ